ปลาสุกแล้ว น่าทานมาก
ผักหลายขนาดเลยพี่น้อง มีผักซีหอมบั่ว หอมป้อม แล้วก็สะระแหน่เนาะ แล้วก็มีผักอีเลิศ แล้วก็ผักผักอันสลัดพี่น้อง นี่ปลาเผา ลวกมาม่าใส่นี่ พันปลาเผา สาวลาวถูกหวย
กิน
<laughs> สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทาง
สบายดี
สบายด
ฝั่งลาวฝั่งไทยีและทางต่างประเทศเบิดสุผู้สุคน
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
มื้อนี้มากินปลาเผานำกันเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ไทย เอฟ ซี ลาวต่างประเทศมากินปลาเผาตัวมีเอามา เอามาสุ
โดย
เอาผักมา
สุน้องกินสุแม่กิน
เอาผักมา กับแจ่วพี่น้องน้องโหน่งแล่นไปซื้อปลาพอดี
ปลา
แม่น
เลย
ก็สดๆใหม่ๆเลย
มื้อนี้ก็เลยมาเฮ็ดปลาเผาสู่กันกินพี่น้อง
เออ
โอ้ยมีถึงอยู่บ่ปลาค่ะอีแม่
พี่น้องปลาเผานี่ขาดบ่ได้ผักอันนี้มันหอมเข้า
ถึงแขนยาว
ผักอีเลิศ
กัน
ไปเลิศ
เออผักอีเลิศนี่แหละ
หรือว่าใบชะพลู
ใบชะพลู
เอฟซี หั้นนะเพิ่นเว้าถูกได้ น้องโตเกียวไม่ใช่มันแรงหรอกที่ว่ามันไม่มีใบน่ะ
อืม
เฮากินดุมันก็เลยบ่มีใบเนาะแม่เนาะ
น่าจับตัวได้แม่นี่เดียวบ่นี่
เฮาเฮาใส่แกงตลอด ผักอีเลิศมันก็เลยบ่มี
ปลาแดกปลาแดกนี่ก็บ่ได้หวานแรง
แต่น้องโตเกียวละซื้อมาพี่น้องผักอีเลิศเฮากินดุมันบ่มี
มันมักอยู่บ่อนชุ่มๆเย็นๆมันจั่งแพร่หลายผักอีเลิศ
ลืมใส่มาม่านี่มาม่าลวกพัน
อืม
อื้อหือ
ใส่เลยพี่น้อง ข้าวปุ้นก็มีนี่
พอดี มีข้าวปุ้นแตะหนึ่งเนาะ
พี่น้อง อืม
มันถูมันแรงแล้ว
แจ่วแซ่บขนาดเลย
ตะกี้เขาจักมันแรงเขารถกับปุ้งเดี๋ยวมันบ่ได้หดมันหดจะได้ไหนเขาปลูกขาย
แดงแน่กินแน่เฮากินดุ
คือยานางคือกัน
แม่
เบิด
ยานะ
ตัวได้ซื้อเพิ่มอย่านางค่ะ
แกงหน่อไม้ดุ
อืม
แม่ขาดบ่ได้อย่านางเลยทุกเมนูแกง
เดือนสามเดือนสี่ก็ได้กินกึบทำไมวะ
หนาวปุบปับพี่น้องเอ้ยแลงๆมาภาวะหนาวมื้อเช้านี่ภาวะร้อนแท้ร้อนว่า
เห็นข่าวไทยแม่
เอาบ่น้องน้อย
เป็นไง
ออกมาวันที่หนาวอีกวันที่สิบหกกันหนาวอะดิ
เอาบ่มักบ่
อืม
มื้อนี้หนาวนะ
พี่น้องชาวทุกแล้วมักกินกลางอันนี้
อืม
มันมัน
หนาวลงฤดู
โอ้ยคะแนนอย่าหนาวสงกรานต์กับพ่อเด้อพี่น้องเด้อนะแม่
เอาสิเบิดสิเบิดเดือนสี่สิเข้าเดือนห้ายังหนาวอยู่
ปีนี้หนาวหลายเนาะอืมผักชี
ลาวหนาวกับลม
ต้นหอมน้องน้อยกินได้บ่เออ
ว่าอะไรว่า
ต้นหอมเนี่ย
มีนี่ ไผที่ว่ามักเป็นหวัด
โอ้ย
กินต้นหอมเอา
อืม
ภูมิแพ้น่ะ
ต้นหอมนี่พี่น้อง บางคนก็มักขนาดใด
ตะกี้กินบ่ได้
กินกับพันป่านี่แซ่บ
ตะกี้กินบ่ได้เห็นคลิปเขาเจ้ากินผักทุกอย่างเลยโอ้กินได้เบิดทุกอย่างเลยเดี๋ยวนี้แต่ก่อนต้นหอมก็กินบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวนี้กินได้หมดทุกชนิดผักยกเว้นผักขาวตอง
อันนี้เราเพิ่นลืมใส่มะเขือ
อืม
อืม
นี่แหละครับแม่เพิ่นจังอันนั้น
แจ่วไอ้นางต้มใหม่
ลืมใส่ป่า
อื้อหือ
แม่ถึงอยู่ว่าป่าแม่
หมาเป่า
เออบี้มาให้แม่แน่ทุก
พักแพ็กก็ใช้ถ้วยน้ำแม่ก็ไม่ได้เอามา
บี้ให้แม่
บี้มาให้ละ
ตักเอาเลยบอก
มาให้
อืมใส่ผัก
อืม
มาเป้ามายืนเห่างัวบ่เคยเห็นงัว
อันอัดแล้ว
ค่ะ มันแซ่บขนาด อืมนกเอาขี่ลงมา
นกเขาหัง
อืมนก
ฮอดมองอันนกเข้าห้างเลยอันนี้
เสียงนกแบบธรรมชาติขนาดเลย
มาบ้านรอบนี้บ่ได้กินข้าวเที่ยงพี่น้องสามีค่ะ
หืมหืม
อืม
บ่ทันกินข้าวแลงเลย
มาฮอดบ่ายสามอ่ะ
อืม
บ่ายสามโมงแลง
แม่เจียวขี้ปลาให้เจ้าเด้อ
คุยกินข้าวแลง
เออ นี่บ่ถอย
แจ่วดำแซ่บ
มันก็ใส่ผักอันนี้ล่ะ
อืม เข้ากัน
ผักชี
สะระแหน่ก็เข้า
อืม
เริ่มใส่เส้นหมี่นำก่อนป้อพี่น้องพังเอานกบ่มีจักโตเสียงขนาดนี้
แม่งบ่วงแม่เอามาไว้พี่ละ
นกเข้ารัง
แม่ขึ้นมือยะ
นกเข้าจังนั้นเฮาก็เข้าเข้าหาง
<laughs>
อืม
อืม
คนก็ค่ำๆแล้วก็เข้าห้างแล้ว
อืม แซ่บพี่น้อง
อืม
มาเด้อเบิดซุผู้ซุคนพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน
ปลาสดคัก อืม
ผักชี
ชีลาวอันนี้ค่ะเพิ่นเอิ้นเนาะบ่
อืม
แม่น
สับสนระหว่างหอมป้อม กับผักชีลาวอันนี้
อืม
อืม
แม่จะมีแต่กระปุกตัวนี้
สีหอมเพิ่นเอิ้นหอมป้อมน่ะ
อืม
ภาษาไทยเนาะ
อืม
ขอบคุณกับเขา
ภาษาอีสานติสีหอม ภาษาไทยแท้ๆค่ะเพิ่นเอิ้นอิหยังน้อ
โอ้ย ขอบคุณเต็ม
ผักชี
ผักชีเนาะ อันนี้ผักชีอันนี้ผักชีลาวเนาะเพิ่นเอิ้นภาษาไทยนะอืม
อืม
อันนี้สะระแหน่สะระแหน่อยู่ไทยค่ะบ่ได้ฉุนคืออยู่ลาวเดะอยู่ลาวมันฉุนแรงแต่อันนี้แบบมันพอน้ำหั้นนะ
ฉุนเพราะว่าบ่ได้รดน้ำ
อืม
อืม
แต่อยู่ไทยอะกินได้ โอ้ใส่ต้นหอมคักเดะพันธุ์ค่ะ
เออ
หอม
หอมแซ่บ
หุงข้าวแซ่บเดี๋ยวนี้
น้องคือบ่ใส่มาม่า
หุงข้าวกับมะม่วงหุงข้าวข้าวมะม่วง
แม่ผัดกินพันปลาอีกเนาะ
อืม
แต่เก่าให้เพิ่นบ่แซ่บนี่เพิ่นกินข้าวกับบักม่วงแล้วก็แล้วแหละ อืม
อะ บ่วงหาย
อ้าวบ่วงหายอีกละพี่น้ำแม่
เออ เอาใส่รวมกันก็ได้ละ
ตักมาไฟฟ้าพี่เลยแม่
เราบ่ได้จุ่มมันแบบว่ากัดแต่กินจุ่มอันพอแตะแล้วก็ขึ้นมาแล้ว
อืม อืม
เมนูเจริญผัก
เจริญผัก
อืม
ผักหลายเนาะ
แม่ผักชีใส่แล้ว
นั่ง
จะมาผักชี อืมโซน อ้าวบ่ได้เฮ็ดกินโดนแซ่บขนาดพี่น้อง
อืมแซ่บๆ
กับแจ่วร้านนี้น่ะสาวสุกอยากขนาดเลยบ่คือร้านใดเลย
แจ่วปลาแดก
มีร้านเดียว
เป็นแจ่วปลาแดกคือดำๆเนาะเพิ่นใส่ซีอิ๊วบ่
ปลาแดกหั้นแหละสีปลาแดกหั้นนะ
เนาะ
ต้มมาใส่
แบบว่า
พันปลาแจ่วปลาแดกพี่น้อง
น้ำปลา
ส่วนหลายร้านทั่วไปมีแต่แจ่วหวาน หวานผัดหวานแบบหวานแรงนะพี่น้อง
อืม
คันเรามักเผ็ดเราก็ใส่พริกป่นอีก
พอดีแล้วส่ำนี้
อืม
อืม อืมใหญ่มาห่างมันจะฮอดเรือนพู้น
ซื้อเลขก็บ่ถูกพี่น้องเอ้ยเสี่ยงดวงบ่ได้ซื้อทุกงวดเดะโดนๆซื้อเทื่อหนึ่งลอตเตอรี่นะพี่น้องอยู่ลาวเพิ่นขายใบละร้อยยี่สิบบาทเด้อพี่น้องลอตเตอรี่ไทย
อยากถูกจักหกล้านเด้
เนาะอยากถูกจักใบเด้รางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้อง
คนที่ซื้อลอตเตอรี่ก็ต้องหวังไว้อยู่แล้ว
แม่น
สาวสุกเสี่ยงโชคเลขอันยอดผ้าป่าเลขหกพี่น้อง ซื้อหกสี่ไปเอาหกสามหกหกก็ซื้อ
ดาดอีกแล้ว
แปดหกก็ซื้อ
ออกแล้ว
เอาหกสาม
ดาดซื่อๆ
อยากสุยไปสุยมาหกแปดหกก็เอาคักแน่ไปเอาหกสามโอ้ย
สำรองให้ซื้อเนาะ
อืม
อ้อต้นเดียวเนาะแจ่วสองอย่าง
ซื้อเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยพอแบบเสี่ยงโชคนำเพิ่น
พอได้ฟัง
โดนๆเทื่อ
พอได้ฟังยามเลขออก
หักอันหักเงินที่ว่าเก็บได้อันในอันตอนแห่เพิ่นบ่ได้เสี่ยงเดะลืมเบิ่ง
หลายใบโพดบ่ได้เบิ่งพี่น้องเลย
สาวสุก
แม่นได้ใบดึงก็บ่ได้เบิ่งเลย
บ่เราโอ๊ยไปเบิ่งในขันนั้นก่อน
เลขออกมื้อนี้บ่น้อยบ่เจ้าซื้อค่ะ
แม่นเลขไทย
ไปเบิ่งก่อนเทื่อมันมี
อืม
คืออันสาวสุกบ่ได้ซื้อดอกตัวที่ว่าเก็บได้หลายใบ แต่ว่ามีใบหนึ่งโยนมาแล้วมันมาเข้าอัน ต้นผ้าป่า แล้วหลังจากแห่แล้วเพิ่นว่าอ้าวเงินไผมาเสียบอยู่นี่ว่าซั่นใบสองพัน
อืม
อือ
ก็เลยว่าสิซื้อใบนั้น ลืมลืม เพราะว่าเราบ่ได้ใส่ใจเรื่องเลขปานใด ขนาดอันยอดผ้าป่าก็ยัง
ใส่ละแจ่ว
ว่าสิบ่ได้ซื้อแล้วเออผัดอดบ่ได้พี่น้องเอ้ยบุญเพื่อสิมีเทื่อหนึ่งเนาะลองเสี่ยงเบิ่ง
อืม
ถ้าบ่มีเลขเด็ดเราก็บ่ซื้อเด้พี่น้องบ่มีเลขครับกับเราบ่ได้ผันเราก็บ่ซื้อ
อืม อืม
เสียดายเงิน <laughs> ซื้อทุกงวดบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยเอาเงินไปซื้อแป้งนัวแหน่
ชีวิตนี้ขาดเพลงนัวไม่ได้
อืม
ใส่ขนาดข้าวปุ้นสาวตุ๊กกับแม่วาพี่น้อง
แม่ง่วงกินหยังแม่
ง่วงกินมากอันนั้นเด้ หล่นลงมาแต่เทิงอะ
โอ้ง่วงก็บ่มีหญ้ากินพี่น้องเอ้ย
แม่ก็คือคล้ายๆหมักไห้แม่นอยู่บ่ต้นนี้ก็หมักไห้หั้นเด้
มาให้อะไร
บ่ง่วงกินหมากไฮ
มันเป็นคนเป็นคนละป่าเนาะ
เอาว่าอยู่
อืม
อ้าวป่านนี้ก็เป็นแล้วเด้อแม่จะเบิ่งละ
เออมันสุกวิทย์วันหนึ่งเนี่ย
คือว่าหาก็เบิดไป
อันนี้พัด ควบสุกก่อน
ยามนี้เป็นยามปล่อยงัวเด้อพี่น้อง
อืม
มันออกไปเลาะกินแถวทุ่ง แต่อยู่ไทยนี่เพิ่นบ่ได้ปล่อยเลย เพิ่นให้เลี้ยงไว้ว่าในคอกเนาะ
อืม
มีแต่เกี่ยวหญ้าให้
นกบินมาทุกแลงมากินหมากไห้ มันบ่หลายซ้ำมากินต้นเฮานี่ต้นเฮานี่ป๊าดโต๊ะ
เป็นรอบสอง
ปานป่าหิมพานต์
บ่
เป็นอีกแล้วค่ะ
เป็นนี่แหละ
ดำคือลือนกกำลังมาจอบเนาะ
อืม
ปีแรกนะคะเป็นรอบสอง
ปีนี้เป็นสองเทื่อปีนี้เป็นเทื่อเดียว
อืม
อืม
ปีนี้เป็นสองเทื่อแต่ก็เอาเป็นเทื่อเดียว
คือว่าห่างก็ห่างเดียวว่างสองเดือนเพราะว่าเป็นอีกงงแล้วแม่เนาะ
อืม ก็หาบัดทุกทุกร่นเลยเป็นมากเป็นใบเจ้า
เปลี่ยนไปเนาะ
อืมเปลี่ยนไปแล้ว
อืม
โลกเราก็ได้เป็นฮอดสองเทื่อ
มะขามคือเดียวมะขามอะ
บางไม้บางเทื่อก็
ผลไม้สองฤดู
อืม
แต่ก็มั่งให้นี่ ควบปีเป็นควบปีเป็นอันนี้ไม่ได้ควบปีร่นมันเป็นเลย
อืม
เปลี่ยนแปลงไปหมด
แซ่บพี่น้อง ได้กินผักหลายขนาดเมนูนี่ แม่เอาบ่หัวนี่
อืม
ผักบั่วก็เข้านะ
แม่ชอบกินหัว
หินๆ
อืม แล้วจั่งอันใส่จาน
มีคนอยากกินตับมันเหรอ
บ่แม่เอาตับมัน อืม
อ่าเออ
อืม ของแซ่บ
ตับปลานิล
มีปลานิล ตับปลานิลโหมักแม่
อันนี้เพิ่นเอาออกเบิดแล้วปีนี้
ฮึ บ่เอาออก
ตักขึ้นมาเอามาเลย
อืมคันอยู่ตลาดเพิ่นสิถามก่อน
อืม ดี
มันก็เพิ่นบ่ได้ออกให้ดอก
บ่หามีบ่เห็น
อืมแซ่บแซ่บ
ป้าปลานี่จะไปกินหอมป้อมแล้วนะ
หอมคักเนาะแม่เนาะ
หาก็เห็น โอ๊ยหล่นๆ
มัน มัน
เฮาก็คือกันไหมเอ่ย
มันหอมหอม
แม่เพิ่น มักผักอยู่แล้ว
หอมกว่าต้นน้อยนั่นล่ะ
อืม
ต้นนี้มันสูงแล้วค่ะ เราอะมัก
ใส่ผักอีเลิศ
เพิ่นเดี๋ยวลองเบิ่ง
แจ่วไว้นางบ่ได้
อิจฉา
นางต้ม
เค็มเลย
อิจฉาเอ้ยหมีได้ฟัด
ยัดแต่มันหวานแหละ
ได้ฟัดน้องมิว
คันมันหวานแล้วกันเบา
ยังบ่ได้เห็นน้องมิวเลย
หอมแก้มเพิ่นแล้วบ่
หวานขึ้นแล้วก็หยุดแล้ว
น้องน้อยยังบ่ได้เห็น
โอ้ย
กินเจียวหวาน
หอมก็บ่กล้าหอมแรง
หัว
ย้านเพิ่นแพ้แป้ง
หัวคักเนาะ
อืม
เรามีเครื่องสำอาง
อืม
บ่อยากกล้าปานใด ย้านเพิ่นแพ้ เพิ่นมักเป็นผื่น
มื้อหน้าบ่ต้องแต่งหน้าไป
หน้าสดไปเลย
จุ๊บน้องมิวคักๆโลดพี่น้อง
ยังบ่ได้จุบเพิ่นปานใดเดะ จุบแต่ขาเพิ่น
แต่งบ่แต่งก็ คัน ยังเป็นแบบ วัยนี้หั้นนะอืม
สารเคมีค่ะแพ้ต่อสารเคมีไว
อืม
วัยนี้เพิ่นยังบ่อยากให้อุ้มบ่ยังบ่อยากให้อันหอมดอก
อืม
มันบ่หนึ่งปีขึ้นไปพู้น
อันนี้ก็ยังบ่ได้หอม
อืม
มีแต่เฮ็ดไกล ๆ ซื่อ เว้าไกล ๆ ซื่อ
มีแต่พ่อกับแม่หอมอ่ะ
อืม
ๆ อืม
ย่าพ่อแม่เพิ่นเนาะ
พ่อแม่เพิ่นบ่ได้ทาหยัง
อืม แม่เพิ่นบ่ได้ทาหยังอีหลีเด้แม่เพิ่นเดี๋ยวนี้ พอดีเก็บเงินไว้ซื้อนมให้ลูกเลย
ช่วยมาก็ได้เงิน แม่ก็ได้เห็ดทุนไปขาย เรียกหมู
พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นรับขวัญเนาะ
อืม
เขาเปียกหมูอย่างแบบ
เลี้ยงหมู
เปียงหมู
ขายชิ้นแห้งว่าสิซะแม่หมูแดดเดียว
หมู หมูแดดเดียวนะ
เปียงหมู
ขายเปียกหมู
อุ๊ยป๊าดแห้งพัดลม
หนาวอีกแล้วพี่น้องเลยแบบนี้ค่ะ
ฮอตยามหนาวอีกแล
หนาวละ
ลมปั่นเดือนสิบสองโอ้
้ว
มือนะฮะนะฮ้อนฮ้อนมือเขากินอย่างเงี้ยมือมือน่ะอืมลม
อืม
มือน่ะบ่มีลมเลยเนาะเขากินอย่างมือน่ะ
อืม กินยังลืมแล้ว
เขาหนังมือเนี่ย
กินทุกมือ
กินหอยแครง
กินหลายเมนู
กินหอยแครง
ฮ้อนแฮง มื้อนี้พัดลมจนหนาวนี่
อืม
เริ่มหนาวแล้ว
อีหลีแลงๆทำนี่ล่ะกินมื้อน่ะ อะไร
มันฮ้อนเด้มันนะ ปีนี้ฮ้อนหน่อยหนาวหลายหนาวหน่อยเรื่องหันฮ้อนอีกแล้ว
เนาะ
เส้นหมี่
เออ
เพิ่นลงฤดู
จักหน่อยก็ฮ้อนจักหน่อยก็ฮ้อนยามฝนล่ะ
ลงฤดู
เดือนห้าเดือนหกยามฝนแล้วบัดนี้
เพิ่นวะก็หามือมาอีกวะ
อือฮึ
สาวสุกน่ะมักยามฝนพี่น้องรู้สึกแบบมันชุ่มชุ่มชื้นแต่ว่าอุกใจนำถนน กับอันฟ้าเหลื่อมฟ้าร้องย้าน
บ่มักยามฝนบัดนี้ย้านผ้าเหลืองว่าตอนนี้
บ่ได้โหลดคลิป
ยันผ้าดำยันผ้าเหลือง
น้องน้อยบ่มักยามใดทั้งสิ้น
สาวสุกผัดมักยามฝนแบบมันชุ่มเย็น
มักยามหนาว
นอนหลับสบาย
เฟืองก็บ่แห้งอีก
อืมยามฝนเนาะ
อืม
นอนก็ชื้นอีก
สลิป
อืม
รู้สึกชื้นนอน
บางคนเอาสลิปไปตากไว้ที่พัดลม
ขางไผ่ เอาเสื้อผ้าไปขางไผ่เนาะเฮาตะกี้เด้ไปดำนา
สมัยแต่กี้เด้
แม่
เราตากไว้อยู่ตาข้างเตาไฟเด้อนั่นแหละ
อืมไปดำนามาแบบ ใจออกเบิดนุ่งสิ้นแล้วก็ไปขางใช้ไผ่ ป่านนั้นก็ยังบ่แห้ง
แต่แม่
เป็นนำเป็นนำสาวสุกมักเออเป็นนำสาวสุกเกิดเดือนแปดบ่เลยมักยามฝน
แต่แม่ยังเป็นชาวหัน ไปหดน้ำที่ทุ่งนาตะกี้ผู้ว่าผู้สาวหดน้ำลัดเดี๋ยวใน
อืม
สงกรานต์น่ะนะสงกรานต์เดือนสี่
ทุ่งนา อืมสงกราน
ตักน้ำสร้างบ่
น้ำแรงกา ย่างเสื้อย่างชิดแล้วมันมีฟิตนุ่ง
อืม อ้าว เปียกเนาะ
อืม ย่าง เอ้าเขาเมื่อวานนี่ก็มาน่ะวันนี้ก็มาอีกซักกินบ่แห้ง
บ่คือสมัยนี้เนาะพี่น้องสุดแบบ มันเปียกแล้วก็ ใส่ชุดใหม่เลย
ยังหนุ่มไม่ว่าฮอตเลย
มันมีลายเดี๋ยวนี้
โอ้ตอนยังน้อยหนึ่งหนุ่งชุดหนึ่งสามมื้อผู้ได้
อืม
หนึ่งสามสี่มื้อก็บ่ได้ซัก
อืม มีลายก็มีลายก็เช็ดยูทูบเบอร์นี่แหล้วมีลายก็ได้
เครื่องบ่หลายเด้ เครื่องบ่หลาย
ได้ยินเด้อหมีว่าวะตอนตะกี้เนาะเจ้าไปเลี้ยง เด็กน้อยอยู่เวียงหั้นนะ เลี้ยงเด็กหั้นนะ ว่าว่าลูกเพิ่นน่ะมีเสื้อผ้าเปลี่ยนมื้อละชุดว่ะเฮาละป้าเขาคือรวยแท้ว่ะมีเสื้อผ้าเปลี่ยนส่วนเฮาแหละสามสี่มื้อนะเปลี่ยนเทื่อหนึ่ง
ตอนยังน้อยดอกพี่น้องบ่แม่นตอนนี้
อืมตอนยังน้อย
เพิ่นอันนั้นแหละ เพิ่นนุ่งมื้อนี้อะเพิ่นก็เปลี่ยนเลย
อืม
อืม
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยทำอิฐเราไปอยู่คนไผเรายังบ่ยังงงเลยเอ้า
อืม
อืม
คือนุ่งมื้อเปลี่ยนมื้อมื้อเปลี่ยนมื้อบ่ว่ามันยังบ่ได้เปื้อนนะ
อืม
อืม อิจฉาเพิ่นเด้ว่ะอุ๊ย
โซนๆมาเร็ว
สมัยแต่กี้เราบ่เคยไปไส เราบ่เคยออกจากเรือนเดะ เราบ่รู้จัก
แม่น
บ้านนอกเราก็เป็นแนวหนึ่ง คนในเมืองก็เป็นแนวหนึ่ง
อืม
แม่น บ้านนอกมีแต่แบบนี้เบิด แต่ว่าในเมืองก็ทันสมัย เบิดเครื่องนุ่งของถือเนาะ แบบว่าคนที่เพิ่นหาเงินอยู่ในเมืองหั้นนะ
แม่นแล้ว
เพิ่นมีรายได้กว่าเรา
แม่ก็จะอิ่มแล้วนะ พ่อก็ง่วงอะไร
กินให้เบิดปลายแม่
เอาไปมางมื้ออื่น
อืม
บ่นะปลาตัวเนื้อมันนี่
ว่าให้เพิ่น หัวมันแม่จะเอาไว้กินไหม
อืม เอาใบบวม
ให้แม่เพิ่นกินบ่เบิดกินนำเพิ่นก่อนพี่น้อง อุ้ยหนาวเด้
บรรยากาศดีมื้อนี้
อืม
ยังบ่ได้อาบน้ำซ้ำพี่น้อง
น้องน้อยว่างด
อืม
อาบน้ำ
เอ้ยมีมาแต่ไหนมีแต่หนาว
ปานว่าแหก
เออว่า
แม่นบ่
ไว้พี่น้อง
ว่าอยู่
แม่นบ่
ปานแหกไว้ มาเท่าใดหนาวเท่านั้น
นั่น
ดีแล้วหนาวอะ
บ่หนาวซื่อๆหนาวลมแบบนี้เลย
อืม
อืมนะมา
<laughs> อิ่มก็จะว่าไป
ล้างมือก่อน
น้ำล้างมือ แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย
อืมสุดยอดเลยมื้อนี้
แม่เต็มสิบให้เท่าใด
เป็นพริก ให้เก้า
ไอ้เก่า
ฮู้เลยได้บัดนี้พี่น้อง
มื้อนั้นให้แปดสิบเลย
มื้อนั้นแม่เต็มสิบให้เท่าใดแปดสิบ
อืม
เท่าใดก็แปดสิบโอ้ยว่ะ
มื้อนี้ให้เก้า
มื้อนี้ให้เก้ามื้อนี้
มื้ออ่อมปลาไหลนะเต็มสิบให้แปดสิบ
อืม
แม่นจะบอกคือว่า
บ่ได้กินโดนแล้วได้ถึงเจ้าเนาะ
แม่เต็มเต็มร้อยให้
อืม
ลอยปลา
เท่าใดบ่ร้อยห้าสิบบ่เพิ่นเว้านะ
ว่าสิซื้อแจ่วนี่แหละมาเฮ็ดกินว่ามาแล้ว
อืม
พอดีเอ้ยมีเอามาได้กินแล้ว
ยังอยู่ได้ถุงหนึ่ง
จะพอไปวะแม่ล้างมือถือไปละ
อัดประตูก่อน
อัดแล้ว ล็อกแล้วบ่
ยัง
ผักชีอันนี้เข้ากัน บ่กินเลย เป็นสองคำ
น่าอร่อย
แซ่บแฮงพี่น้องมื้อนี้
บ่ได้หวานละบ่ได้หวาน
แซ่บ
อร่อยมากพี่น้อง
หวานๆนัวๆ
ปลาเบิดเกลี้ยงเลย กินหลายคนแล้วมันแซ่บแบบนี้แหละพี่น้อง
ๆได้ไปลบไพ่แล้วบัดนี้
แม่นเฮาสิพากันเข้าไปในแล้วลมหนาวพี่น้อง ไปหาอาบน้ำอาบในเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์เด้อและที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายด
แม่น สีบายดีพี่น้อง
บ๊ายบาย